ดื่มกาแฟ แอลกอฮอล์หรือมีภาวะความดันโลหิตสูง ผมแนะนำสูตรน้ำผักผลไม้สกัดเย็นสูตรนี้เลยครับ สวัสดีครับ จาก Juicer Club ใครที่ดื่มกาแฟแอลกอฮอล์มีภาวะเครียดทั้งร่างกายและจิตใจ ล้วนส่งผลให้ร่างกายเสียโพแทสเซียมครับผลเสียของการขาดโพแทสเซียมก็คืออ่อนเพลียตอบสนองช้า กล้ามเนื้ออ่อนแรง หัวใจเต้นผิดจังหวะครับ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับโพแทสเซียมกันสักนิดนะครับ โพแทสเซียมเป็นอิเล็กโทรไลต์เป็นสื่อนำไฟฟ้าที่อยู่ในเซลล์ของเรา มีหน้าที่ควบคุมหลายระบบในร่างกาย ช่วยให้สมดุลน้ำ การทำงานของกล้ามเนื้อ ระบบประสาท และหัวใจให้เป็นไปตามปกติครับ ในวัยผู้ใหญ่เนี่ยเราต้องการโพแทสเซียมอยู่ที่ประมาณ 1,600 ถึง 2,000 มิลลิกรัมต่อวันครับ ผักชนิดหนึ่งที่มีโพแทสเซียมสูงนั่นก็คือเซเลอรี่หรือว่าขึ้นช่ายฝรั่งนั่นเอง ในน้ำหนัก 100 กรัมมีโพแทสเซียมถึง 260 มิลลิกรัมเลยครับ หลายคนคงเคยดื่มน้ำเซเลอรี่มาบ้างแล้วนะครับ ดื่มแล้วบางคนบอกรสชาติไม่อร่อยเลย ก็เลยไม่อยากดื่ม วันนี้ผมจะมาชวนทำน้ำเซเลอรี่สกัดเย็นให้มีรสชาติอร่อยๆครับ เมื่อเราซื้อเซเลอรี่มาแล้ว เราก็ควรที่จะหั่นในส่วนของที่เป็นโคนออกไปนะครับ เพราะโคนของเซเลอรี่เนี่ยข้างในบางทีจะมีสิ่งสกปรกแอบซ่อนอยู่นะครับ สูตรในครั้งนี้ผมจะใช้เซเลอรี่จำนวน 4 ก้านนะครับ ผมก็จะเอาใบออกด้วย ใบเนี่ยถ้าเกิดเราเอามาสกัดด้วยก็ได้นะครับ แต่กลิ่นเนี่ยเขาจะแรงมากกว่าปกตินิดนึง การเอาใบออกจะทำให้กลิ่นของเซเลอรี่เนี่ยน้อยลงครับ น้ำหนักของเซเลอรี่ 4 ก้านก็อยู่ที่ 231 กรัม ซึ่ง 231 กรัมเนี่ยเราก็จะได้ปริมาณของโพแทสเซียมเข้าไปในร่างกายของเราอยู่ที่ประมาณ 500 กว่ามิลลิกรัมแล้วนะครับ น้ำเซเลอรี่ของเรารสชาติจะดีไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาดแอปเปิลนะครับ ในครั้งนี้ผมใช้แอปเปิลเขียวเบอร์ 112 จำนวน 2 ลูกครับ เพื่อให้ง่ายต่อการล้างทำความสะอาดและนำไปสกัด เราก็จะหั่นเซเลอรี่ให้เป็นท่อนสั้นๆ สักนิดนึงนะครับ เราก็นำเซเลอรี่แล้วก็แอปเปิลเขียวมาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าสัก 3 รอบนะครับ หลังจากนั้นก็แช่ด้วยผงฟูหรือเบกกิ้งโซดา 20 นาทีแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าอีก 1 รอบครับ นำแอปเปิลมาหั่นเพื่อนำไส้กลางออกครับ นำวัตถุดิบไปสกัดเย็นกันเลยครับ ใครใช้รุ่นนี้อยู่ก็ปรับหัวปรับแรงดันไปสักเบอร์ 3 นะครับ เริ่มจากแอปเปิลเขียวก่อนครับ คราวนี้เราก็ตามด้วยเซลเลอรี่เลยครับ เราก็ใส่สลับกันไปมานะครับ ระหว่างแอปเปิลเขียวกับเซเลอรี่ครับ กากที่ออกมาก็ แห้งอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลยนะครับ ผมจะสกัด แอปเปิลเขียวให้หมดก่อนครับ เพราะว่าระหว่างแอปเปิลเขียวกับเซเลอรี่ครับ เซเลอรี่มีเส้นใยมากกว่าครับ หลังจากนั้นผมก็จะตามด้วยเซเลอรี่เลยครับ เซเลอรี่ชิ้นสุดท้ายแล้วครับ หลังจากที่เราใส่เซเลอรี่ชิ้นสุดท้ายไปแล้วเราก็เปิดให้เครื่องเขาหมุนต่อไปประมาณสัก1นาทีเพื่อให้ระบายกากออกให้หมดนะครับสำหรับเครื่องระบบเกลียวต้องทำแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับ เซเลอรี่4ก้านแอปเปิลเขียว2ลูกจะได้น้ำประมาณสักเท่าไหร่ครับ ได้น้ำ445 ซีซีเพียงพอสำหรับ1คนเลยครับ ข้อควรระวังในการดื่มน้ำเซเลอรี่เนื่องจากเซเลอรี่มีโพแทสเซียมสูงนะครับใครที่เป็นโรคไตเนี่ยควรหลีกเลี่ยงนะครับกรณีคนปกติถ้าเราดื่มโพแทสเซียมเกินนะครับไตก็จะขับออกไปได้แต่ถ้าคนมีปัญหาเรื่องไตเนี่ยก็จะขับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นควรหลีกเลี่ยงครับเดี๋ยวผมขอลองชิมดูสักนิดนึงครับ รสชาติดีดื่มง่ายกว่าเซเลอรี่เพียวๆเยอะเลยครับลองไปทำดื่มกันดูนะครับอย่าลืมนะครับการดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักขอบคุณมากครับสวัสดีครับ